พี่ทำยังไงให้มีวินัยครับ 2-3 วันหยุด โอเค งั้นจะขอแยกทีเรื่องก่อนนะ เรื่อง 2-3 วันเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่ออกกำลังกายแล้วเกิดอาการหยุดกระทันหัน แต่ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่านะ ก็ ค่อยบอกอีกทีในคอมเมนต์แล้วกันนะ แล้วส่วนเรื่องพี่ทำไงให้มีวินัย ในการออกกำลังกาย อันนี้พอเข้าใจแล้ว ทำยังไงให้มีวินัย อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
คำเตือนคลิปนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะ แต่กำลังจะฝึกพูด ในการพูดคุยกันนะ โอเค ก็อาจจะต้องขอกราบให้ท่านผู้ชมด้วยนะ โอเค งั้นก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเค ก่อนจะพูดก็อาจจะ พูดอะไรที่มันพอกำลังจะฝึกการพูดสรุปกันนะ โอเค นั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ก็ ทำยังไงให้มีวินัยในการออกกำลังกาย นะครับผม มีวิธีที่1นะครับผม วิธีที่1คิดไม่ออก ทำ สิ่ง เล็กๆ คือการทำสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นว่าผมออกกำลังกายใช่ไหม แบบประมาณช่วงออกกำลังกายช่วงแรกๆ คือแบบ ผมแบบใส่น้ำหนัก แต่ละครั้งเนี่ยรวมกันเป็นประมาณสัก10กว่ากิโลแล้ว เวลายกน้ำหนักเนี่ยมันแบบโอ้ หนักมากเลย แล้วมันแบบ ฝืนตัวเอง ไปด้วย แล้วมันจะทำให้เกิดจาก หมดไฟหรือไม่ก็ฝืนเกินไปในร่างกายของเรา มันเป็นเรื่องของ คนที่แบบ อยู่ที่ความรู้สึกแหละนะ แต่ว่าทำสิ่งเล็กๆเนี่ยคือ เราออกน้ำหนัก เล็กๆหนึ่งก็ได้ประมาณ 2-3 กิโลอย่างเงี้ยออกกำลังกายไป ไม่ต้องไปรีบร้อน ไม่ต้องไปรีบร้อน ออกประมาณออกแค่ พอๆตัว 2 ครั้ง 5 ครั้ง ประมาณนั้นก็พอ เพราะว่าช่วงแรกๆมันจะอาจแบบ ฝืนๆหน่อย ฝืนๆแล้ว หนักนิดนึง แต่พอช่วงหลังๆทำสิ่งเล็กๆ ประมาณช่วง 2-3 เดือน มันก็จะเริ่มชินแล้ว มันจะเริ่มชินกับร่างกาย พอทำสิ่งเล็กๆผ่านมันได้ใช่ไหม แล้วก็ค่อยเพิ่มไปทีละระดับทีละเลเวลอ่ะ ค่อยเหมือนฟาร์มเลเวล ทำเลเวลกันไปแล้วนะ ก็ วินัยอย่างแรกก็คือการทำสิ่งเล็กๆนะ จาก การ แบ่ง เวลา การจัดแบ่งเวลาก็คือ เวลาเราจะออกกำลังกายใช่ไหมเราก็ต้องจัดตารางว่าเราจะออกกำลังกายช่วง วันไหนดีจะออกกี่วันดีจะให้มีตัวอย่างให้ดู โอเค เอาที่ตารางเต็มๆนะอย่างนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็คือว่า ช่วงวันที่1เนี่ยก็คือออกกำลังกายปกติช่วงนั้นเป็น วันศุกร์แล้ววันเสาร์นั้นเสาร์อาทิตย์ ก็เลยหยุดเพราะว่า ช่วง วันเสาร์เนี่ยก็ ฝึกงานปกติแล้ววันอาทิตย์เนี่ยก็เข้าโรงงาน ก็ช่วงนั้นก็หยุดไป2วันก็ไม่ต้องออกกำลังกายแล้วก็ค่อยมาออกช่วงวันจันทร์อังคาร พุธหยุด พฤหัส และศุกร์ ออกกำลังกายประมาณนั้นแหละแต่ช่วงนั้นผมออกประมาณสัก ถ้าเป็นพวกหลายเดือนก่อนๆนะ ออกกำลังกายประมาณแบบ เต็มที่อะประมาณ5วัน แล้ว พอมันเริ่มแบบฝืนๆตัวเองเพราะว่า กิจวัตรประจำวันเริ่มมาเรื่อยๆก็เลยต้องออกกำลังกายช่วงสัก4วัน เอาสรุปง่ายๆก็คือการจัดแบ่งเวลาจัดตารางเวลาเราจะออกกี่วันให้มันเห็นผล ด้วยนะ และส่วนข้อที่3ก็คือความ สม่ำ เสมอเขียนผิด ความสม่ำเสมอก็เหมือนการออกกำลังกายแบบ ออกเล็กๆอย่าไปฝืนร่างกายเยอะออกกำลังกายแบบ เอาที่พอไหว เอาที่พอไหวกับร่างกายไม่ต้องไปสนว่ามันจะแบบเฮ้ยออกกำลังกายแล้วมันแบบ จะมีกล้ามขึ้นหรืออะไรต่างๆนี่นะก็ มันวันเดียวมันคงไม่ได้หรอกถ้าเล่นออกวันเดียวแล้วมันมีกล้ามมันก็ ไม่มีใครมีอยู่บนโลกอยู่แล้วล่ะ <laughs> ก็คือว่าทำอย่างสม่ำเสมอทำไปเรื่อยๆ ผมก็ทำไปเรื่อยๆแบบถ่ายรูปเอาไว้ ประมาณต้องใช้เวลาประมาณสัก 2-3 เดือนก็จะเริ่มเห็นผลหน่อยหนึ่ง ออกน้อยออกเยอะก็อยู่แล้วแต่ คุณที่จะออกว่าคุณจะ ออกประมาณไหน ออก ส่วนไหนของร่างกายที่มันแบบเอาที่มันแบบจำเป็นที่สุดอะนะ สรุปก็คือทำอย่างสม่ำเสมอคุณไม่ต้องไปฝืนในร่างกายเยอะออกเท่าที่ ไหวไม่ต้องไปฝืน ความฝืนนี่แหละมันจะทำให้ วินัยของเราหายไป 2-3 วันน่ะ ประมาณนั้นแหละนะ อาจจะเสริมนิดนึงนะ ที่แรกจะเอา3ข้อแหละ จะเอาเพิ่มข้อที่4กัน ข้อที่4ก็คือ ฟัง พอดแคสต์ ก็คือมันจะมีที่ฟังพอดแคสต์ในตามใน YouTube นะ อาจจะให้ดูใน YouTube แล้วกันนะ นี่ครับผมจะเป็นพวกพอดแคสต์ตามยูทูบเบอร์ อันนี้ถ้าที่ผมที่เคยฟังแบบ เคยฟังมาประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วก็ช่องนี้แหละนะ My Mission to the Moon นะ นี่แหละ ช่องนี้แหละ มันจะมีเกี่ยวกับข้อคิดหรือวิธีต่างๆที่จะทำให้เรานั้นมีวินัยมากขึ้นหรืออยากจะพัฒนาตัวเองก็ฟังพอดแคสต์ได้นะ แต่ที่เท่าที่ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่สนุกมาก แล้วแบบฟังแล้วมันสบายหูมากเวลาแบบที่เขาพูดและให้คำแนะนำอะไรต่างๆ ประมาณนี้แหละนะ ก็จะมีเรื่องแค่นั้นแหละนะ ก็มี4อย่างเลยก็คือทำสิ่งเล็กๆ ออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ ไม่ต้องไปฝืนมากก็ได้ ออกแค่ประมาณเบาๆก็พอ ข้อที่2 จัดแบ่งเวลา จัดตารางเวลาจะออกกี่วันก็ได้ 3 วัน 4 วัน ถ้าอยากจะเห็นผลก็แล้วแต่พวกคุณเลยว่าจะออกกี่วัน 7 วันก็ได้ หรือว่าออกหนักๆก็ได้ ถ้าพวกคุณมีวินัยมากพอ 3 ก็คือทำอย่างสม่ำเสมอ ก็ออกกำลังกายเท่าที่ไหว จะออกตามจำนวนก็ได้ ออกตามจำนวนน้อยก็ได้ สัก 5 ที 6 ที 7 ที แล้วแต่พวกคุณที่จะออกกำลังกายนะ แล้วก็ 4 ฟังพอดแคสต์ ก็ฟังตามใน YouTube ต่างๆนะ ก็จะมีแนวคิดของ Mission to the Moon ที่เขาแนะนำให้มานะ ก็อาจจะมีแค่นั้นนะ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมจนถึงตรงนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย